ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเปดรี้กับกล้วยของเขา และเขาไปทำอะไรในดงกล้วย เป็นไวรัลเล็กๆ เมื่อเปดรี้ยืนให้สัมภาษณ์ในสวนกล้วย แว็บแรกก็คิดว่าตัดต่อครับ หรือว่าเป็นรูป AI หรือเปล่า หาเป็นเช่นนั้นไม่ มันเป็นเรื่องจริง สถานที่จริง และคนที่ยืนพูดนั่นก็เป็นเปดรี้จริง ๆ เขาไปยืนทำอะไรในดงกล้วย ตัวเทพฟุตบอลมีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ช่วงนี้เปดรี้บาดเจ็บนะครับ อยู่ในระหว่างการพักฟื้น เลยเดินทางกลับบ้านที่เกาะคานารีที่เป็นบ้านเกิด และนี่คือที่มาของภาพอันลือลั่นที่เราเห็นเปดรี้ไปยืนทำอะไรในดงกล้วย ซึ่งก็มีความเห็นมากมายชวนคิดไปไกลว่าเปดรี้กับดงกล้วยนั้น คนที่รู้เนี่ยไม่เด็กแล้วนะครับ เปดรี้เป็นชาวคาเนรีครับ เกิดที่เตเนริเฟ่ที่หมู่เกาะคาเนรีและที่นั่นเป็นหมู่เกาะที่ขึ้นกับสเปน แต่ก็ปกครองตัวเองด้วย ดูจากแผนที่แล้วไกลมากครับ ถ้านับระยะจากเมืองหลวงมาดริดเกาะเกาะนี้จะอยู่ค่อนไปทางทวีปแอฟริกาโน่นก็ห่างกันเกือบ 2,000 กิโล มีเกาะใหญ่อยู่ 8 เกาะอยู่กันเป็นแคว้นเลยครับ และที่นี่มีเกาะเตเนริเฟ่เป็นเกาะใหญ่ที่สุด ย่านนี้สโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเตเนริเฟ่เป็นขาประจำลาลิก้าในยุค 90 ด้วยครับ การท่องเที่ยวในย่านนี้ดังมาก ขึ้นชื่อ หาดทราย สายลม และแสงแดดครบ สภาพภูมิอากาศร้อนชื้น ก็คิดว่าน่าจะปลูกอะไรก็ขึ้น และมันก็เป็นจริง เพราะเกาะเกาะนี้ย่านย่านนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องผลผลิตทางการเกษตร อย่างกล้วยนี่แหละครับ ซึ่งกล้วยเนี่ยคนธรรมดาก็กินอร่อยแล้ว แต่มันยังคงมีคุณประโยชน์กับนักกีฬาแบบสุดยอด เพราะมีคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้ค่อนข้างเร็ว และมีเปอร์เซ็นต์อิเล็กโทรไลต์สูง มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม เป็นส่วนประกอบในอุดมคติในการฟื้นพละกำลังหลังจากออกกำลังกาย รวมทั้งช่วยลดความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือความเมื่อยล้า นักกีฬาระดับโลกหลายคนก็ใช้กล้วยในการฟื้นฟูพลังงานแบบฉับพลัน ระหว่างเกมการแข่งขันด้วยครับ ที่เกาะเนี่ยก็ปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันมาเนิ่นนาน ปลูกกันเป็นผลไม้ประจำเกาะ ว่ากันว่ากล้วยที่นี่มีคุณสมบัติทางโภชนาการที่ดีที่สุด หอมหวานเป็นพิเศษ ส่งออกกันถล่มทลายไปทั่วโลก ถึงกับมีคำกล่าวว่ากล้วยที่คุณเคยได้กิน อาจจะเคยมีบางลูกที่มาจากคาเนลี่สักครั้งละนะอันนี้สำหรับฝรั่งนะครับ ส่วนไทยเรากินของเราก็เหลือเฟือแล้วครับ เส้นทางขาแข้งของเปดรี้เริ่มต้นที่นี่นะครับ ตอนเด็กๆ เขาเป็นเด็กที่สนใจฟุตบอลมากๆ อยากจะเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลย เริ่มจากเซนเตอร์แบ็กและขยับมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง เขามีอิเนสตาเป็นไอดอลชอบมากๆ อยากจะเป็นให้ได้แบบนั้น ต่อมาเขาได้สัญญาอาชีพที่ลาสพันมาสที่เป็นอีกหนึ่งสโมสรฟุตบอลในแคว้นนี้ เปดรี้เป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของลาสพันมาสด้วยวัยเพียง 16 ปี 9 เดือนและ 23 วัน และช่วงที่เขาอยู่กับลาสพันมาสเขาเคยเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับเรอัลมาดริดแต่ไม่ผ่านซะงั้น เปดรี้ hurt ไม่น้อยครับ แต่เขาก็เอาเรื่องนี้มาเป็นพลังในชีวิต พออายุราว 18 เขาก็ได้ย้ายมายังบาร์เซโลนาที่เป็นสโมสรในฝันของทั้งครอบครัว สไตล์การเล่นที่เป็นธรรมชาติของเขาในสนาม ดูเหมือนจะเป็นการทำงานกับลูกบอลมากกว่าพยายามควบคุมมัน เขาบอกว่าการเล่นของเขานั้นเนี่ยก็เหมือนสไตล์ของคนบนเกาะ กล่าวคือเล่นแบบสบายๆ เหมือนมันเป็นชีวิตประจำวัน ชาวเกาะคานารีอย่างเขาเป็นที่รู้จักจากทัศนคติที่ผ่อนคลาย มีการพูดที่รวดเร็ว มีรอยยิ้มที่จริงใจและ enjoy กับชีวิต ความผูกพันระหว่างกล้วยกับเปดรี้มันมีที่มาครับ มีเรื่องเล่ากันว่าเปดรี้ใส่อีโมติคอนรูปกล้วยบนรองเท้าสตั๊ดตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพ และถือเป็นเครื่องรางนำโชคเล็กๆ น้อยๆ และเป็นเรื่องปกติที่จะพบเปดรี้กำลังกินกล้วยที่สนามซ้อม อันนี้แฟนตัวยงเปดรี้เสริมได้นะครับว่าจริงหรือไม่ ต่อมาเริ่มมีชื่อเสียงเปดรี้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์กล้วยให้กับแบรนด์ใหญ่ที่เกาะบ้านเกิด โดยในช่วงปี 2021 เขาได้ให้ความช่วยเหลือกับสมาคมองค์กรผลิตกล้วยแห่งหมู่เกาะคาเนรี่ริเริ่มแจกกล้วยถึง 80,000 กิโลกรัม กระจายไปกับธนาคารอาหารทั่วประเทศสเปนถึง 54 แห่ง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบความยากลำบากในช่วงโรคระบาด ตามข่าวระบุว่าจำนวน 80,000 กิโลกรัมนั้นนำมาจากในฟุตบอลยูโรปี 2020 โครงการจะบริจาคผลไม้ 100 กิโลกรัมต่อทุกๆ 1 กิโลเมตร ที่ลาโรคารวมถึงเปดรี้วิ่งบนสนามและในที่สุดก็วิ่งได้ในระยะทาง 766.5 กิโลเมตร ซึ่งเปดรี้วิ่งไปถึง 76 กิโลเมตรด้วยตัวเอง ซึ่งมากที่สุดในทีม นอกจากนี้เขายังเป็นทูตของโครงการเพื่อสุขภาพแคมเปญใหม่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรป โดยมีเขากับกล้วยเป็นพระเอกคู่กันซะด้วย ซึ่งอันนี้ตามเรื่องราวเป็นโครงการต่อต้านโรคน้ำหนักเกินในวัยเด็กครับ น่าจะคล้ายๆสสสบ้านเราเลยครับ เชิญชวนเยาวชนให้ต่อสู้กับโรคร้ายในหนังโฆษณานั้น ด้วยการกินกล้วยครับ ขณะที่กำลังจนมุมกับโรคร้ายที่เป็นควันดำๆคุกคามมา เปดรี้ก็ควักกล้วยออกมา แล้วก็ มอบให้แฟนบอลรุ่นเยาว์ไปหม่ำซะ คงจะสื่อถึงว่ากินผลไม้สู้ภัยร้ายต้านความจ้ำม่ำเป็นข้อความสร้างแรงบันดาลใจ โดยให้พวกเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่ยังสามารถชนะได้ กล้วยจากบ้านเกิดของเขาดีจริงๆครับ ทางนั้นเขาเคลมว่ากล้วยของเขาเนี่ยมีตรารับรองคุณภาพ European IGP ซะด้วย ซึ่งเปดรี้มีโปรเจกต์ต่อเนื่องกันกับแบรนด์ได้ทำข้อตกลงกันกับฟุตบอลสเปนผลักดันให้กล้วยเป็นผลไม้อย่างเป็นทางการของทีมฟุตบอลสเปนตลอดปี 2021 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้แฟนๆที่มีอายุน้อยให้กินผลไม้นี้เป็นประจำทุกวันได้ผลนะครับกล้วยเริ่มเป็นไอติมติดกระเป๋าของนักฟุตบอลในสเปนเปดรี้ happy มากๆครับในโครงการนี้เพราะกล้วยคือสุดยอดผลไม้ในดวงใจก็ไม่แปลกครับในสนามวิ่งแบบไม่มีหมดสงสัยจะอัดกล้วยเข้าไปเยอะอินไม่อินเขาถึงกับได้รองเท้าสตั๊ดลายกล้วยที่แบรนด์เนี่ยจัดให้อะครับหลังผ่าน100นัดในอาชีพนักฟุตบอลในวัยเพียงแค่นี้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ได้ลงเล่น100นัดเป็นคนที่2ในประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งก็ต้องมีการฉลองกันนิดหน่อยด้วยการปักเลข100จูนส์กุนเด้เพื่อนร่วมทีมที่ตามมาถ่ายรูปไม่ทันถึงกับโพสต์โซเชียลมอบฉายาให้เขาว่า Mister Banana หากพูดเป็นไทยก็คงอารมณ์แบบยินดีด้วยนะไอ้กล้วย รอบหน้าถ่ายรูปรอผมด้วยนะดูเหมือนว่าเปดรี้จะไม่มีปัญหากับชื่อเล่นนี้ครับและเขากลับรู้สึกชอบซะด้วยตามสืบค้นเห็นว่าหลังๆมานี้เนี่ยกล้วยที่หมู่เกาะคาเนลี่นั้นราคาไม่ดีด้วยสาเหตุหลายอย่างไหนจะมีเรื่องการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อราว2ปีก่อนที่สร้างความเสียหายทำให้ผลผลิตลดลงตอนนั้นมีข่าวว่าไร่กล้วยที่หายไปนั้นครอบคลุมพื้นที่เท่ากับสนามฟุตบอล 1,500 สนามและประมาณ 15% ของผลผลิตกล้วยบนเกาะอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงเมื่อราวๆต้นปี 2023 เขาได้รับการแต่งตั้งเพิ่มเติมครับให้เป็นทูตขององค์กรการกุศลกล้วยในหมู่เกาะคาเนลี่และช่วงนี้เปดรี้ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลมากก็กลับเกาะบ้านเกิดมาออกงานเป็นทูตช่วยขายกล้วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยนั่นจึงทำให้เกิดภาพประหลาดๆนักฟุตบอลทีมชาติสเปนยืนให้สัมภาษณ์หน้าดงกล้วยในวันนั้นคาดว่าเป็นงานส่งเสริมการขายกล้วยที่เขาเป็น brand ambassador ให้กับเจ้าใหญ่เจ้านั้นซึ่งได้พาเขามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนรู้โดยตรงในกระบวนการการปลูกกล้วยในฟาร์มเพื่อส่งเสริมการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพในกลุ่มแฟนบอลรุ่นเยาว์และเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของเมืองนี้หลังจากได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการระเบิดของภูเขาไฟครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเปดรี้กับสื่อที่นั่นฟังแล้วเนี่ยถึงกับต้องร้องไห้ออกมาครับแปลไม่ออกเลยครับสเปนล้วนๆจับมาบางส่วนนะครับพอลองแปลดูคร่าวๆได้ความประมาณนี้ครับเอาแค่คำถามเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็จะเป็นเรื่องของแชมป์เนชั่นลีกต่อมาเขาก็พูดเรื่องซัมเมอร์นี้ว่าเขาจะอยู่เงียบๆพักจิตพักใจพักร่างและจะเริ่ม train ตัวเองให้ถูกต้องเพื่อหลีกเลี่ยงกับอาการบาดเจ็บและพูดว่าการคว้าแชมป์ลีกกับบาร์ซ่านั่นคือความฝันที่เป็นจริงก็ตอนเด็กได้แค่มาขอถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์ลาลิก้าแต่ทุกวันนี้งาบแชมป์เรียบร้อยครับและเป็นตัวหลักซะด้วยมันก็ต้องภาคภูมิใจเป็นธรรมดา นอกนั้นเท่าที่จับความได้ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเขาพูดถึงสโมสรเก่าอย่างลาพามาสสโมสรเก่าที่ได้เลื่อนชั้น เขาเน้นย้ำว่าเขารู้สึกมีความสุขมากสำหรับการเลื่อนชั้นของทีมเก่า และเอาใจช่วยถึงสโมสรเตเนริเฟ่ที่เป็นสโมสรบ้านเกิดให้เลื่อนชั้นด้วยครับ เปดรี้มีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน เขาชอบมาพักใจพักร่างที่บ้าน แต่ด้วยความเป็นตัวเขาถ้าร่างกายจิตใจพร้อมเมื่อไหร่ก็จะกระเฮี้ยนกระหือรือ อยากออกมาวิ่งไล่ลูกฟุตบอลอีกแล้ว คนอื่นรับงานพรีเซนเตอร์หรือ brand ambassador ต้องเป็นพวกน้ำอัดลม รถหรู สายการบิน สินค้าที่อลังการอลังการ แต่เปดรี้เป็นนักฟุตบอลไปด้วย เป็นทูตกล้วยไปด้วย น่ารักมากครับ นี่คือเรื่องราวของเปดรี้พ่อหนุ่มรักกล้วย ที่เคยบอกว่ากล้วยคือรสชาติที่ทำให้เขาคิดถึงบ้าน ส่วนหัวปลีเนี่ย คนคาเนลี่กินกันไหมครับ ส่งมาได้นะ ผมจะเอาไปแกง ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ